พุโทโธนี่แหละจะพาพี่น้องทลายไปสวรค์นี่ผ่านได้นะพอตายจากนี้ปั๊บจะเกิดแน่ๆเลยเกิดได้พบใดชาติใดแล้วแต่กรรมดีกรรมชั่วของผู้จะไปเกิดนะั้นเกิดมาเกิดด้วยกรรมท่านจึงไม่ประมาทกันไม่ดูถูกอย่ายามกันฐานะยศทาวนาศัก,ส,กสูงต่ำอะไราย,ยาดูถูกอย่ายามกันที่ไหนก็มีความรักกันมีความเมตตาสงสารกันมีการให้อภัยกันยาดูถูกอย่ายา้มกันกรรมของใครของเรา คนนั่นก็สวยเองคนอื่นไม่ได้สวยแทนนี่เช่นสัรพางร่างกายจริตนิสัยของเราไปยังไงก็เป็นกรรมของเราเองวันนี้เราจะไปแน่ๆนะอืมเชยนอย่างวันนี้นะเมื่อวานนี่ก็ผ่านมาแล้วเวลานี้เป็นปัจจุบันคือวันนี้แล้ววันพรุ่งนี้รอเราอยู่แล้วนะนั่นยังไงออกจากนี้ก็จะเป็นวันพรุ่งนี้แน่นอนชาติก่อนผ่านมาเหมือนอย่างเมื่อวานนี่มาถึงชาตินี้คือเรากําลังเกิดเป็นมนุษย์ชาตินี้ตายจากนี้เราจะไปเกิดอีก ซึ่งเป็นวันพรุ่งนี้นะเราจะไปอย่างนั้นแน่แนไม่เป็นอย่างอื่นแล้วเราจะไปพบไหนชาติใดเกิดในสถานที่ใดยิงจะเหมาะสมกับเราซึ่งเป็นชาวพุทธให้รีบดัดแปลงตัวเองตั้งแต่บันนี้ถ้ามันจะผิดพลาดขา้างหน้าแก้ตั้งแต่ต้นทางเนี่ยมันก็ถูกต้องเองแล้วก็เป็นคนดีได้ไปที่ดีได้นะถ้าปล่อยเลยเลย,เลยตามเลยไปอย่างนี้ ทั้งมาก็ไม่ทราบมาจากที่ไหนอยู่ก็อยู่ไปงูปลาปลาไปลูกลูกคำคำหาหลักหาเกณฑ์ไม่ได้จิตใจหาที่ยึดที่เกาะไม่ได้ตายแล้วจะไปไหนจิตใจหาท,ที่ยึดที่เกาะไม่ได้ข่อยคว้านันก็บอกแล้วนั่น How, ตัวนี้แหละตัวจะไปก่อยคว้าในวันพรุ่งนี้คือชาติหน้าให้รีบแก้ไขตั้งแต่วันนี้นะมันไม่เป็นอื่นนะอย่างเมื่อวานกับวนันนี้กับวันพรุ่งนี้ แล้วชาติก่อนกับชาตินี้กับชาติต่อไปเป็นอันเดียวกันเลยตายตัวไม่เป็นอื่นเพราตายจากนี้ปั๊บจะเกิดแน่ๆเลยเถะเกิดในภพใดชาติใดแล้วแต่กรรมดีกรรมชั่วของผู้จะไปเกิดนั้นจะต้องไปเกิดตามบุญตามกรรมของตอนนั่นแหละด้วยเหตุน,นี้เองศาสนาพระพุทธเจ้าถึงสอนมาให้ดูถูกกันไม่เหยียดดูถูกหยายยามซึ่งกันและกันว่าต่ำต้อยน้อยหน้าฐานอะ ยศฐาววาศาสตร์สูงต่ำมรารย,ยาต้องถูกอย่าย้ำกันเพราะอันนี้เกิดมาด้วยกรรมของกันมันจะควรได้มากเลยน้อยก็เป็นกรรมตองตกแต่งมาเองใครตกแต่งให้กันไม่ได้นะมีรูปร่างกลางตัวนี่เป็นรูปมายายแล้วก็เป็นมาอย่างนั้นตกแต่งก็ไปอย่างนั้นแหละฮะตกแต่งที่พิวเพลินเผินหลักใหญ่ตกแต่งไม่ได้ท่าน,นจะวาอไงหลักของกรรมอยู่ที่ใจตกแต่งมันไม่ได้แล้วต้องตกแต่งตั้งแต่บัดนี้แก้ไขเสียแล้วมันจะดีขึ้นไปข้างหน้านนะ เนี่ยท่านว่าเกิดมาเกิดด้วยกรรมใครจะอยู่ในสถานที่ใดก็าตามในน้ําบนบกจัดทุกประเภทเกิดด้วยอำนาจแห่งกรรมด้วยกันทั้งนั้นมนุษย์เราก็เหมือนกันเช่นอย่างเมืองไทยเรานี่มีกี่ภาคภาคไหนก็เกิดมาด้วยอำนาจแห่งกรรมเหมือนกันแล้วก็มาพบมาเห็นกันโดยที่ไม่ทราบว่าเราเกิดมาจากพบใดกําเนิดของสัตว์ตัวใดบุคคลใดหรือเทวดาเทวดาตนใดไม่ทราบหากเกิดมาด้วยกรรมเหมือนกันแห่งกรรมของตนด้วยกันทุกคน เพราะงั้นท่านจึงไม่ประมาทกันไม่ดูถูกอย่ยยามกันให้ต่างคนต่างรักกันเห็นบุญเห็นกรรมเป็นของของตนด้วยกันทุกคนทุกคนแล้วจะไม่ดูถูกกันกรรมเป็นของของเราทุกคนกรรมาสักกองหีกรรมมาดยาโดกรรมโยนี้นั่นเห็นไหมท่านแสดงไว้มีกรรมเป็นของตวมีกรรมเป็นเจอาพันมีกรรมเป็นกำหนดมีกรรมเป็นผู้ให้ผลนั่นบอกเลยดีชั่วกรรมกัญญาหนังมาปาบปากังวารือได้ทภพุทธ ชามีเราทํากรรมดีกรรมชั่วอะไรไว้เราจะได้รับผลของกรรมนั้นนั่นให้เราเลือกเฟ้นใช้ตั้งแต่บัดนี้เลือกกรรมดีไว้จะนี่แหละยังไงเราต้องเป็นไปตามกรรมนี้เป็นอย่างอื่นไปไม่ได้นะนี่แหละเราต่างคนต่างเกิดมาด้วยอำนาจแห่งกรรมอยู่ที่ไหนก็มีความรักกันมีความเมตตาสงสารกันมีการให้อภัยกันอย่าดูถูกอย่าย้มกันซึ่งเป็นการทําลายหลักอันใหญ่โตคือหลักกรรม ก็กรรมคล้ายให้เกิดมาอย่างนี้จะไปทำลายไงไม่ดูถูกปัญหาอะไรเนี่ยไม่ดูถูกกรรมของใครของเราคนนั้นก็สวยเองคนอื่นไม่ได้สวยแทนไปดูถูกเพราะทาไมกรรมของเขาเขาสวยของเขาเองอย่าไปดูถูกเขานั่นมีของใครก็ให้ยินดีในของมีอยู่ของตนเช่นสารพางร่างกายจิตนิสัยของเราไปยังไงก็เป็นกรรมของเราเองเราก็สวยปฏิบัติต่อกรรมของเราเองนั่นก็เท่านั้นเอง ตั้งใจปฏิบัติอย่างนั้นนะนี่ารัที่นิสัยของเราที่มันเป็นเล่เลร่อนร่อนหาที่ยุดที่เกาะไม่ได้มันเป็นแบบสัตว์นะจำให้ดีนะคํานี้นะต้องนิสัยธรรมะแทรกเข้าไปที่ไหนอย่าลืมพุทโธอ่าไปที่ไหนให้ลึกพุทโธเป็นที่เกาะน,นั่นละเลี่ยวผู้มีสาระในใจพุทโธนี่แหละจะพาพี่น้องตรลายไปสวรรค์นิพพานได้นะ่ะอืมไอ้เรื่องเล่เลร่อนมันจะพาจมนโลกนะจะไม่ดีทั้งสองอย่างนี่อย่า คุ้นกับมันเกินไปจนลืมเนื้อลืมตัวหาที่ยึดที่เกาะไม่ได้ตายแล้วจะไปที่ไหนนัน่นที่นี่เจ้าของก็ไม่รู้จักว่าจะไปไหนไมันก็ไปแบบที่มันเคยไปเคยมานันเนี่ยเล่ยๆลอนๆตายไปร่มๆจมๆป๋ายอย่างนั้นถ้ามันแน่ในใจยังไงก็ไม่ไปให้มันไปต่ำๆไม่ไปแล้ะมันแน่ในหัวใจแนละ้วดีผึงงเลยเดีย